โอเค สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีครับ
นะครับพบกับ Aue_LifeProperty นะครับ หกสามเก้าห้า นะครับ แล้วก็ต้าเอนจิเนียร์ครับ มีท่าไหม
มีเอกราชสู้
โอเค เอาอย่างนี้ครับ วันนี้นะครับเป็นวันดี เราจะมาดูโครงการนะครับ บ้านร่วมสุข Property ฮะ วันนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะครับ เป็นจังหวัดที่การคมนาคมคับคั่งและมีความเจริญสูง พอๆกับกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีที่ได้มาดูโครงการของคุณเอกราชคำวันนะฮะวันนี้อยากจะให้คุณเอกราชคำวันเนี่ยนะฮะให้คำแนะนำแล้วก็เสนอแนะบางส่วนนะครับ ผมก็จะมาขอความรู้ด้วยนะฮะวันนี้ก็จะได้รู้ไปด้วยกัน และณวันนี้ผมพามาดูโครงการเนี่ยโครงสร้างนะครับก่อนที่จะขึ้นจริงแล้วนะครับ เพราะว่าจะเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยประมาณเดือนตุลานะครับปลายเดือนที่เขา plan กันไว้นะครับ เดี๋ยวก็มาจะมาถ่ายคลิปจริงอีกที แต่วันนี้จะพามาดูกันก่อนว่าเผื่อใครที่กำลังสนใจนะครับ บ้าน สามชั้นนะครับ เป็นแบบ modern สไตล์นอร์ดิกนะครับ Modern Nordic ก็จะเป็นหลังคาทรงจั่วสูงๆใช่ไหมครับคุณเอกราช
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมวันนี้นะครับก็จะมา ขอสอบถามข้อมูลจากคุณเอกราชเลยนะครับ เจ้าของโครงการว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันดีอย่างไรนะครับ มันอยู่ใกล้อะไรบ้าง แล้วก็วัสดุเนี่ยนะครับโครงสร้างทำด้วยอะไรยังไงเนาะเราจะมาเอาความรู้เบื้องต้นเผื่อใครที่กำลังสนใจจริงๆที่แบบอยากจะซื้อบ้านเฮ้ยมีเงินเนี่ยอยู่ ห้าหก ล้านงบจะซื้อบ้านนะครับ หลังนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์คุณไหมหรือยังไงนะครับ ก็มาฟังกันโอเค เดี๋ยวเราเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่า คุณเอกราชครับ เอ่อตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านสามชั้น เป็นบ้านแฝดหรือว่ายังไงฮะเห็นสร้างพร้อมกันสองหลังเลย
อ๋อไม่ใช่บ้านแฝดครับเป็นบ้านแยก ตัวนี้จะเป็นบ้านในส่วนของตัวโมเดลของโครงการร่วมสุข Property นะครับ โดยที่ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับออกแบบเนี่ยออกแบบในการก่อสร้างเอง
อ๋อ
ซึ่งวัสดุที่เลือกใช้เนี่ยก็คือเป็นค่อนข้างเกรดพรีเมียมใช้ของ เอส ซี จี เลยนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ตัว เอสซี จี นี้เนี่ยหลังคาเนี่ยของผมรับประกันอยู่ที่
ครับ
สามสิบ ปี
โอ้โหนี่นี่ครึ่งชีวิตคนแล้วนะฮะสามสิบปีเนี่ย
ใช่ครับแต่แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือสามารถรับประกันการรั่ว
ครับ
lifetime
โอ้โห
ซึ่งตอบโจทย์ความคุ้มค่ากับการที่จะเลือกบ้านหลังนี้ วัสดุนี้เป็นเกรด
อืม
ออกแบบโดยสถาปนิกมีชื่อของทางเมืองไทยครับ
อ๋อมีลิฟต์ไหมครับหลังนี้
ตัวนี้ยังไม่ได้มีลิฟต์ครับ แต่ว่าหากลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่มเติมเนี่ย
อ๋อมันเสริมได้ด้วยเหรอ
เสริมได้ครับ
โอ้
เนื่องจากว่าโครงสร้างของผมออกแบบมาให้รองรับกับ
อืม
สภาวะที่ ในกรณีมีผู้สูงอายุต้องการจะติดลิฟต์ส่วนตัวขึ้นไปสามารถติดด้านหลังได้อยู่ที่ชั้นสามนะครับ
ครับ ไอ้ยะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณต้า
มีพื้นที่ออกแบบรองรับในส่วนของโครงสร้างครับ
อ๋อผมขอเรียกคุณต้าแล้วกันเป็นชื่อเล่นสั้นๆเนาะ
ใช่ครับ
นะครับอ่าคุณต้าครับผมอยากรู้ว่าโครงการอันนี้เป็นเฟสแรกใช่ไหม
ตัวนี้เป็นเฟสแรกโมเดลเริ่มต้นครับ
โมเดลเริ่มต้นนะครับทีนี้เฟสแรกเนี่ย ผู้ชมผู้ชมคงอยากรู้ว่าตอนนี้จะตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับสามชั้นแบบนี้
ราคาเริ่มต้นเปิดตัวโครงการราคาเพียงแค่ หกจุดเก้าเก้า ล้าน
เพียงแค่ หก เก้าเก้าล้าน
ครับ
อ๋อ หกจุดเก้าเก้า ล้านนะฮะ
ครับในในส่วนของตัวที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ล้าน
โอ้ราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก
โอ้ราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก
เพราะว่าอยู่ใจกลางแทบจะใจกลางเมืองนะ เพราะห่างจากกรุงเทพเพียง สาม กิโล ถูกไหมครับ
ครับถูกครับ
แล้วโมเดลรอบๆไอ้เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆเนี้ยผมก็รู้มาว่าเนี่ยมันอยู่ติดพวกศูนย์ราชการใหญ่ๆเยอะมาก ถูกไหม
อ๋ออยู่ห่างจากศูนย์ราชการตรงนี้แค่ ออกไปทางแยกแครายตรงไปแค่กิโลเดียวก็ถึง
โอ้โห
ศูนย์ราชการแล้วถัดไปตรงนั้นน่ะอีกประมาณ หกร้อยเมตรก็จะถึงเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ซึ่งอยู่ในแหล่งชุมชนคอนโดแล้วก็ใกล้ตลาดใกล้
โอ้ ก็ค่อนข้างเป็น
ที่แหล่งท่องเที่ยวอยู่ใจกลางเมือง
เป็น อ่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใจกลางเมืองเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้างหน้าซอยเนี่ยออกไปก็ไม่ถึงหกร้อยเมตรเลยเนาะ
หกร้อยเมตรจากจากบ้านออกไปปากซอยหกร้อยเมตรจะถึงรถไฟฟ้าครับที่กำลังสร้างฮะ
จากตัวบ้านออกออกหน้าซอยเนี่ย อ๋อใช่ถูกมันจะมีรถไฟฟ้าข้างหน้าซอยเลยแล้วก็ยังมีปั๊มน้ำมันบางจากด้วยปั๊มใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีไปรษณีย์ไทยด้วยที่ผมเห็น
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งโอ้โหสะดวกสบายหลายอย่างนะคือสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างพร้อมครบหมดเลย
อยู่ใกล้สาธารณูปโภคแล้วก็แหล่งราชการที่สำคัญคือใกล้กองสลากกินแบ่งหากซื้อบ้านหลังนี้อาจจะได้โชคแถม
ครับ อ่า โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นสลากง่ายๆว่างั้น
อ่า ขึ้นสลากก็เลยซื้อบ้านปุ๊บขึ้นสลากปั๊บได้บ้านฟรีหนึ่งหลัง
โห โอ้โหถ้าอย่างนั้นถ้ามีคนมาซื้อบ้านคุณต้าเนี่ยคุณต้าก็คงต้องแจกอ่าลอตเตอรี่นะฮะสักสิบใบนะครับให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าจะถูกรางวัลแล้วก็ไปขึ้น <laughs> กองสลากใกล้ๆใช่ไหมพี่คุณต้า
ซื้อบ้านเลขที่ถูกเลยครับ
เอ้ยอ่ะเอางี้ครับคุณต้ามันน่าจะแล้วเสร็จประมาณเมื่อไหร่ที่คุณต้าคิดไว้
ในส่วนของโครงการนี้จะจบ ปลายเดือนตุลาครับแล้วก็ พฤศจิกาธันวาหากลูกค้าสนใจผ่านกระบวนการในการจัดซื้อสามารถเข้าอยู่บ้านได้เลย
อ๋อ อ่า โอ้เร็วขนาดนั้นเลย
เร็วครับในส่วนของทีมงานมืออาชีพคือผมออกแบบเองสร้างเอง
โอ้ อ๋อคุณก็เป็นสถาปนิกด้วยใช่ไหมเนี่ย
ก็เลย เป็นวิศวกรอยู่ในกึ่งทีมงานของสถาปนิก
วิศวกร อ๋อ
ที่ร่วมกันออกแบบแล้วก็เลือกใช้วัสดุ
โอ้
เราออกแบบจากการใช้งานจริงแล้วก็ความพึงพอใจของลูกค้า
ครับวัสดุนี่ เอส ซี จี เนี่ยเป็น number one ไหมของประเทศไทยถ้าณวันนี้
ถ้านะวันนี้ เอส ซี จี คือ number one ครับ
บาโทนี่คือได้ได้เกรด A เลยนะถ้าพูดถึง
เขา number one ยังไงเขารับประกัน
อ่ามีรับประกันอ่าโอเค
ระยะรับประกันงานของเขาค่อนข้าง จะไม่เหมือนที่อื่นของ
อ่า
ที่อื่นเขาอาจจะรับประกันปีสองปีหรือห้าปีของผมรับประกันที่สามสิบปี
เนี่ยผมตกใจเหมือนกันว่าหลังคาโหมีการรับประกันกันถึงสามสิบปีนะเนี่ย
ใช่ครับ
เออไม่ธรรมดานะครับพวก
ตอบโจทย์คุ้มค่า
อย่างโครงสร้างเป็นคอนกรีตถูกไหมที่คุณต้าบอกมา
คอนกรีตเสริมเหล็กครับ
คอนกรีตเสริมเหล็กด้วยโอ้โห
ออกแบบรับน้ำหนักจริงๆใช้โครงสร้างออกแบบรับน้ำหนักของอาคารที่ห้าชั้น
ครับ โอ้ก็แข็งแรงรองรับการต่อเติมถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าเผื่อที่จะบอกว่าถ้าไปติดลิฟต์สำหรับคนผู้สูงอายุหรืออะไรก็ตามในบ้านก็สามารถติดได้ด้วย
ในอนาคตกรณีผู้ซื้อต้องการความคุ้มค่าและมีผู้สูงอายุ
อ่า ครับ
นะครับเข้ามาอยู่อาศัย
ครับผม
สามารถติดตั้งลิฟต์ได้
อืม
มีบ่อลิฟต์อยู่ด้านหลัง
อ๋อมีบ่อลิฟต์
พื้นเป็นโครงสร้างถูกต้องครับ
อ๋อโหนี่คือทำเผื่อไว้เลยนะคุณต้า
ออกแบบไว้เผื่อ
อ่านะครับณวันนี้นะผมเชื่อว่าคนที่กำลังมองบ้านราคาระดับนี้นะครับสามชั้นนี่ประมาณกี่ห้องนอนบอกเขาหน่อยเผื่อเขาสนใจกิ้งก้างมาหาผม
สามห้องนอน
ครับ
สามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว
เดี๋ยวนะสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว
ครับแล้วก็มีห้องห้องโถงชั้นบนอีกแล้วก็มีสวนสวนหย่อมขนาดย่อม
และมีอะไรอีก โอ้โห สวนหย่อมด้วยโอ้โห
นะครับ อ่า ครับ
นี่คือจัดสวนให้ด้วยไหมคุณต้าวันถ้ามันเสร็จ
มีจัดสวนให้เรียบร้อยครับ
อ๋อในราคา
จะ
หกจุดเก้าเก้า นี่คือให้หมดเลย
เริ่มต้นที่ หกจุดเก้าเก้า
เริ่มต้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ รถสามารถจอดได้สองคัน
สองคันเหรอฮะ
สองคันครับ
อ๋อหมายถึงต่อหนึ่งหลังถูกไหม
ต่อหนึ่งหลังฮะต่อหนึ่ง
โอ้แสดงว่าไม่ธรรมดานะฮะเนี่ย
พื้นที่รวมพื้นที่รวมใช้สอยของบ้านทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามตารางวา
เกีย โอ้สองร้อยสี่สิบสามตารางวาไม่ใช่ตารางเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตารางวา
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยแล้วอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยผมต้องบอกเลยนะบ้านเขาออกแบบสวยนะครับจะเหมาะน่าจะแมทกับบ้านหลังที่คุณต้ากำลังสร้างนะ
ใช่ครับ
โอ้มันดู
คือเราออกแบบเราไม่ได้ออกแบบแต่เฉพาะบ้านเราแต่เราออกแบบรวมถึงสภาพแวดล้อมใกล้เคียงเพื่อให้มันดูสวยงามและกลมกลืน
ครับ อ่า อ๋อใช่ไหมครับเอางี้คุณต้าหาหลายๆคนที่มองบ้านเนี่ยเขาก็ต้องมองแล้วว่าทัศนียภาพหรือสิ่งแวดล้อมหรือในอนาคตเนี่ยตรงแถวเนี้ยมันจะมีอะไรเจริญมันจะมีอะไรที่แบบเฮ้ยอยู่ไปแล้วเฮ้ยมันใกล้อะไรแล้วมันทำธุรกรรมอะไรได้ง่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะ
ในอนาคตนะครับสิ่งที่จะเกิดจากพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับ
มีอะไรบ้าง
บ้านของผมจุดขายก็คือได้เปรียบเลยก็คืออยู่ใจกลางเมืองอ่า
อ่าจุดขายคือใจกลางเมืองหนึ่ง
ออกไปจากตรงนี้แค่ สองจุดหก กิโลเป็นวัดบัวขวัญแล้วนะครับ
อ่า อ๋อเป็นวัดบัวขวัญ
หกร้อยเมตรห่างจากตรงนี้ไป
อ่า
เป็นรถไฟฟ้า
อ่ารถไฟฟ้า
มีสวนหย่อมขนาดใหญ่อย่างที่เราขับรถผ่านมาก็คือ
อ๋อ อุทยานอะไรนะ
สวนหย่อมอุทยาน
อ่า
ชลประทานรังสถิต
ชลประทานอ่าใช่ใช่
อ่ะที่อยู่ที่อยู่ห่างจากตรงนี้นะครับ
สวยเลยเมื่อกี้ผมเห็นมาสวยเลย
ครับแล้วก็มีเซเว่น อย่างที่เห็นเข้ามาก็คือมีอยู่สองจุด
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีใกล้ตลาด บริเวณนี้จริงๆแล้วก็คือ ใกล้คอนโด
อ๋ออ่ามีคอนโดเยอะผมเห็น
อ่า ถูกต้องครับ
ผ่านมาคอนโดเยอะเลย
ใช่ครับของผมเป็นอาคารแนวราบ
อาคารแนวราบอืม
ก็คือเป็นบ้านอ่าไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นคอนโดคือถ้าจะลองดูคอนโด
อ๋อ
ลองมาดูบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ตอบโจทย์ได้
ครับ อ๋อสงบไหมแถวเนี้ยอ่ะผมว่าคนหลายๆคนที่กำลังมองบ้านอยากดูว่าเฮ้ยอยู่แถวเนี้ยมันสงบไหมมันมีการก่อกวนไหม
แบบนี้ ในซอยติวานนท์ในซอยติวานนท์ยี่สิบสี่เนี่ยค่อนข้างสงบพอสมควร
มันค่อยมีวัยรุ่นใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับเป็นผมเลือกสิ่งแวดล้อมก่อน
อ๋อโอเค
สถานที่ทำเลผมเลือกสิ่งแวดล้อมก่อนไม่มี
แสดงว่าทำเลดีพูดง่ายๆ
ใช่
อ่าสำหรับคนที่เหมาะกับการที่จะลงทุนอยู่ในระยะยาวถูกไหมเพราะซื้อราคาเจ็ดล้านผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกแต่มันก็ต้องใช้เงินก้อนใหญ่เหมือนกัน
ถูกต้อง จริงเนี่ยคืออยู่ในราคาระดับกลางๆกลางครับเราเราไม่ได้ทำราคาที่มันสูงไปหรือว่าเราก็ไม่ได้ทำราคาที่แบบว่า
อ๋อนี่ถือว่ากลางเนาะ โอเค
ต่ำไป
สามารถซื้อสดแล้วก็ซื้อผ่านธนาคารได้ถูกไหมครับ
ได้ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้
ได้ครับ
อ่าทีนี้อย่างนี้ครับตรงนี้นี่เราก็น่าจะเกริ่นกันมาพอแล้วว่าเป็นห้องประมาณไหนอะไรไงสไตล์เนาะแล้วมันดีตรงไหนฮะนอร์ดิกไอ้มันหลังคาทรงจั่วคุณต้าเอามาทำไมอันนี้ผมอยากรู้
กันความร้อน คือตอบโจทย์บ้านเมืองไทย
อ๋อ อ่า
เมืองไทยนี่ก็คืออากาศร้อนคือใส่ทรงทรงนอร์ดิกเข้าไปแล้วก็ใส่ฉนวนกันความร้อนอะไรเข้าไป
เราอืม อ๋อทำให้หลังคามันสูงขึ้นถูกไหมครับ
สูงดูโปร่งแล้วก็เย็น
อ่าเพราะว่าแดดมันจะโดนข้างบนก่อนแล้วมันก็จะไม่มีไอออกมาเยอะมากเท่ากับ
ใช่ใช่
หลังคาที่ติดติดกับห้องอ่าโอเคพอเข้าใจ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเบื้องต้นนะครับที่วันนี้เรามาสอบถามต้องขอบคุณคุณต้ามากๆวันนี้ที่มาแนะนำในหลายๆส่วนนะครับอ่าเป็นความรู้ที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของ เนี่ยพื้นที่ที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับหรือนายทุนอะไรก็ตามนะฮะมามองหาเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดใจกลางเมืองที่ได้เปรียบหลายๆอย่างนะนะครับแล้วมาสรุปกันดีกว่าว่าเนี่ยผมอยากรู้คุณต้าว่าคุณต้าทำตอบโจทย์กลุ่มไหนไว้บ้างครับเนี่ย
ทำตอบโจทย์ในกลุ่มของ ผู้ที่ต้องการบ้านอยู่อาศัยที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ ออกง่าย
อ่าครับ
เดินทางไปง่ายใกล้ใกล้กรุงเทพใกล้มอเกษตร
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใกล้มอเกษตรใกล้ทางด่วนใกล้รถไฟฟ้า
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มกลุ่มที่ มีรายได้ปานกลาง
อืมปานกลางนะฮะ
อ่าเนื่องจากว่าราคาบ้านของเราเนี่ย ของทางผมที่ออกแบบมานะผม มองว่าในกลุ่มลูกค้าที่ ไม่ต้องมี รายได้ที่สูงก็คือแต่ว่าเราก็สามารถสามารถซื้อแล้วก็เข้าอยู่ได้
อ๋อ
และที่สำคัญนะครับ
ว่า
พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมการันตี
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมการันตี
อ๋อตรงนี้น้ำไม่ท่วมด้วย
ใช่ครับออกแบบมาให้ยกสูงจากระดับถนนอยู่ที่ห้าสิบเซน
อะไรนะ อ๋อยกจากสู่พื้นถนนห้าสิบเซน
ใช่ครับ
อ๋อก็ป้องกันหลีกหนีน้ำท่วมได้ด้วย
ใช่ครับป้องกันไว้ในอนาคต
อ่าเท่าที่ผมยืนอยู่นะโซนนี้ก็ค่อนข้างลมลมดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศมลพิษมันไม่ค่อยมีเพราะว่ามันมันเข้าซอยมาลึกหน่อย
ใช่ครับถูกต้อง
อ่าผมมองว่าถ้าเราอยู่ต้นซอยเนี่ยความวุ่นวายมันจะสูงครับแต่ณวันนี้พออยู่เข้ามาลึกหน่อยเนี่ยมันดีครับตรงที่ว่าได้ความสงบนะครับเวลาพักผ่อนก็เป็นเวลาพักผ่อนแล้วก็ค่อนข้างจะส่วนตัว แต่ในส่วนของใครที่แบบเอ้ยมีรถแต่ก็บางทีไม่ได้อยากใช้บ่อยๆอยากจะใช้พวกเกี่ยวกับรถสาธารณะอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยก็บอกเลยว่าเข้าเมืองเนี่ยเราไม่ต้องใช้รถยนต์หรอกครับหาที่จอดยาก นั่งวินนั่งอะไรขึ้นไปไปออกขึ้น รถไฟฟ้าข้างหน้าซอยใกล้ๆนะฮะก็เป็นในจุดที่ยุทธศาสตร์เหมือนกันนะณจุดนี้นะครับ
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
อ่า
ของการใช้ชีวิต
ถูกต้องและเดี๋ยวช่วงเดือนตุลาถ้าแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปจริงให้ดูในบ้านเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนภาพที่คุณต้าวางวาดแผนไว้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวนะวันนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะ
ครับถ้ายังไงเดี๋ยว
ในคลิปนี้เรา ยังไงดี
อาจจะเรียนเชิญคุณอูอีกเพื่อชมโครงการบ้านตัวโมเดลโครงการที่สองและโครงการที่สาม
โหยินดีมากๆครับเพราะว่าโครงการแรกก็เป็นเกียรติให้กับผมแล้วนะฮะผมได้ถือว่าได้มาดูหน้างานจริงนะครับได้ลงพื้นที่จริงได้คุยกับสถาปนิกคนที่เป็นวิศวกรออกแบบโดยตรงเรื่องจริงมันเลยทำให้ผมได้มีประสบการณ์ไปด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณต้าเอกราชคำวันมากๆนะครับที่ให้ความรู้กับผมวันนี้เดี๋ยวผมนะครับจะ มีบ้านดีๆ พื้นที่ดีๆ ที่ดินอะไรก็ตามต่างๆนะครับ ติดตามผมไว้ด้วยกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง subscribe ไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรที่ไหนนะฮะ ก็ติดตามผมไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คุณต้าเราสวัสดีในกล้องพร้อมกันเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ